ทิมพิธาเคลื่อนไหวแล้วหลังต่ายชุติมาร้องเพลง พิธาเคลื่อนไหวแล้วหลังต่ายชุติมาออกมาร้องเพลง เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของดารานักแสดงสาวต่ายชุติมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะก่อนหน้านี้ทำแฟนๆกรี๊ดกันอีกหลังต่ายชุติมาได้ออกมาไลฟ์สดขายของ แต่กลับร้องเพลงที่มีช่วงหนึ่งร้องว่าที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ทำแฟนๆลุ้นแม่ตั้งใจจะบอกใครไหม พร้อมทั้งยังเปิดเพลงสายลมที่ทิมพิธาแต่งให้แม่กลางไลฟ์อีกด้วย ล่าสุดได้มีการเข้าไปส่อง IG ของทิมพิธาว่าได้เคลื่อนไหวหรือไม่ หลังต่ายชุติมาร้องเพลงนี้ออกมา พบว่าได้โพสต์ภาพคู่กับอุ๊งอิ๊ง พร้อมกับระบุข้อความว่าดีใจที่ได้คุยกันครับ ซึ่งยังไม่มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวแต่อย่างใด